ทางชนะ ไวรัสนะครับ มี คือ เราต้อง ตั้งกรุงเทพเนี่ย ให้เป็นเหมือนตารางหมากรุกนะแล้วก็วางหน่วยจุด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 ไว้เลยได้หมดเลยไว้ทุกแยกเลยนะ เหมือนเรา ใช้ตารางหมากรุกเนี่ยบริหารจัดการ เสร็จแล้วที่หน่วยเนี่ยก็มีทหารตำรวจแพทย์พยาบาลแล้วก็ สนับสนุน สมุนไพรนะที่ใช้ในการ ยับยั้งไวรัสเนี่ยพวกกระชายหรือฟ้าทลายโจรเสลดพังพรพวกนี้หรือว่าพืชต่างๆที่เป็นสารในกลุ่มแลคโทน จากนั้นก็จะมีหน่วยเป็นจรยุทธ์เนี่ยนะ เข้าไป ถึงลูกถึงคนเลยเข้าไปในชุมชนนะครับตาม ทุกตอกซอกซอยเลยเอาให้ละเอียดยิบเลยครับเข้าไปเนี่ยเข้าไปค้นหาผู้ติดเชื้อ แล้วก็แยกออกมาส่วนผู้ที่ไม่ติดเชื้อเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ แยกเขาออกมาคือแยกมาเป็นสองฝั่งคือฝั่งติดเชื้อกับฝั่งไม่ติดเชื้อ ติดเชื้อก็ทำการรักษาไป แล้วทั้งเมืองเลยนะเราต้องส่งเสบียงอาหารข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ พืชสมุนไพรอ่ะอย่างกระชายฟ้าทลายโจรอะไรพวกนี้นะ ให้กับประชาชนเลยถึงตัวเลยแล้วให้รับประทานทุกวันสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วก็พอ วัคซีนเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ฉีดวัคซีนเข้าไป มันก็จะเพียงพอทีนี้คนที่ออกไปต่างจังหวัดเนี่ย ในทุกจังหวัดเนี่ยรัฐบาลต้องสั่งเลยนะผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ให้ทำการ ลงทะเบียนและนำคนเข้าสู่ระบบการกักตัว เขาก็จะไม่สามารถที่จะเอาเชื้อน่ะเข้าไปแพร่คนในจังหวัดนั้นๆได้ มันก็ควบคุมได้เลยแยกออกมา ส่วนผู้ที่ละเมิด ภาครัฐต้องมีบทลงโทษเด็ดขาดโทษจำคุกทั้งจำทั้งปรับไม่มีรอลงอาญาทั้งแพ่งต้องจ่ายเงินเข้าคลังจังหวัด กี่ล้านต่อหัวว่ากันไป แบบนั้น ใช้วิธีนี้เลยใช้พิชัยสงครามเนี่ยเข้าไปจัดการเนี่ยมันถึงจะจัดการ คุมมันอยู่ หน่วยจรยุทธ์เนี่ยเข้าไปเลยแล้วก็บ้านวัดโรงเรียนชุมชนต่างๆเนี่ยตั้งโรงทานเลย โรงทานเนี่ยต้มน้ำกระชายเนี่ยบริการประชาชน มาทานกันได้ทุกวัน ใครไม่ไหว ก็ให้มีคนเนี่ย หน่วยย่อยนะให้เอาไปให้ถึงบ้านเลย ใช้อย่างเนี้ย มันจะค่อยๆลดลงมาลดลงมายิ่งคนติดเชื้อเพิ่มเนี่ยรู้จำนวนมากเป็นจำนวนจริงเท่าไหร่ยิ่งดี เอาเขาเนี่ยเข้าไปรักษาเลย